สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ลองเช็ค ดูนะ ภารกิจเราน่าจะไปเมืองอะไรนะ ภารกิจใน part นี้ก็ เราต้องไปเมือง Virbank City นะครับ ผ่านเมือง For Floxy Town อะไรสักอย่างเนี่ยไปนะ ไป น่าจะไปแล้วใช่ปะ เรายังไม่ได้จับโปเกมอนใหม่เพิ่มเลยนะครับ คิดว่าอยากได้โปเกมอนใหม่เพิ่มสักตัวอยู่นะ เดินทางมา ถนนที่ 19 นะครับ เดินข้ามไปนะ กดวิ่งปุ๊บแล้วเจอโปเกมอนทันทีเลยครับ โปเกมอนเราตอนนี้ก็ ใกล้จะพัฒนาร่างแล้วนะ ใกล้เป็นเวล 16 แล้ว ยังไม่ได้ฮิวเลือดเลยนะ เดี๋ยวเข้า โปเกมอนเซ็นเตอร์ สักนิดครับ โอเค เรียบร้อย คือในเมืองนี้มันมี ที่ลับที่หนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าคือผมไม่ได้พามาดู มันอยู่หลังบ้านของเอลเดอร์นะ เอลเดอร์ มันอยู่ตรงนี้ครับ เข้ามาตรงนี้ แล้วมันก็จะมีป่าลึกเข้ามานะ ทีแรกผมก็คิดว่าน่าจะมีโปเกมอนให้จับนะ แต่ในนี้ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่ รอยบากนี่นะครับ น่าจะเป็นโปเกมอนของเอลเดอร์มาเอาโปเกมอนของเอลเดอร์มาซ้อมอยู่แถวนี้นะ แล้วทำบาดแผลเอาไว้ เขาน่าจะเป็น โปเกมอนเทรนเนอร์ที่เก่งมากๆเลยนะ เอาจริงๆผมก็รู้แหละว่าเขาใครนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เฉลยตอนนี้แล้วกัน สำหรับใครที่กำลังตามซีรีส์อยู่นะ อ่ะ โดนเรียกครับ เบียนก้า เขาบอกประมาณว่าเขาลืมอัปเกรดโปเกมอน ไอ้โปเกเด็กให้เรานะครับ อ่ะ อัปเกรดครับ ต้องการจะฟังการอธิบายอีกครั้งไหม ไม่แล้วกันครับ เฮ้ย เหมือนเขาจะให้ทิปอะไรเรามาสักอย่างด้วยนะ แบบแนะนำอะไรสักอย่างด้วยนะ แต่ไม่เข้าใจอ่ะ น่าจะเป็น ทางไปก็น่าจะเป็นทางนี้ครับ ทางที่เรายังไม่ได้ไป อ่ะยังไปไม่ได้เหรอ ต้องมี อ๋อ ต้องมีเหรียญยิมก่อนนะครับ แต่เรามีละ เราน่าจะไปได้ อ้าว โดนท้า เป็น ลิโอรุนะครับ โปเกมอนธาตุ ต่อสู้นะ จริงๆก็อยากได้อยู่นะ แต่ว่าผมก็มีตัวธาตุต่อสู้อยู่แล้วอ่ะ ก็ผมก็เลยไม่จับแล้วกันนะ มันอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ แต่ว่าผมก็ ไม่จับแล้วกัน อ่ะเขาเปิดทางให้เราแล้วครับ อันนี้ก็สู้กับเทรนเนอร์นิดนึงนะ เก็บเลเวลนะ จะได้ขึ้นเลเวล 16 ไวๆนะครับ ไซดาร์กนะ เป็นโปเกมอนธาตุน้ำ ชนะได้ยากอยู่ครับ เพราะเราเป็นโปเกมอนธาตุไฟ ไฟแพ้น้ำ ถ้าโดนธาตุน้ำเข้าไปนี่ก็น่าจะเจ็บนะครับ เพราะว่าเขาเลเวล10เลยนะ โอเคเขาไม่โจมตีสบายละ เลือดเรายังเหลือเยอะอยู่เลย อันนี้ก็อัพเลเวลแล้วก็พัฒนาร่างเลยปะเวล16หรือว่ามันจะอัพพัฒนาร่างเวลอื่นนะ อ่ะพัฒนาร่างเวลอื่นนะ wait โดนเลขตัวนะ มากับฉันพวกนาย2คน ไปไหนเพื่อน ไปไหนคุณแชริน ได้รับเบอร์รี่ไหมครับ พีชา ชาเลนบอกว่าหญ้าตรงนี้เป็นหญ้าดำนะครับ มันจะแตกต่างกับหญ้าตรงนี้นะ อ่ะ โดนแทะ คือ หญ้าดำมันจะ มีโอกาสเข้าไปแล้วเจอโปเกมอนพร้อมกัน2ตัวนะครับ บอกประมาณนั้น ตอนนี้เราก็ยังไม่พัฒนาร่างอ่ะ มันจะพัฒนาเวลไหนนะ เพิ่ม speed ครับ ใช้ท่า Flame Charge อ่ะ กดผิด มือมันชอบไปโดนอ่ะ มันเป็นรูว่างระหว่าง ไอ้นี่ปุ่มกด ตรงนี้มีโปเกมอนอะไรบ้างนะ ตรงนี้มีไอเทมครับ เจอแพทแรดเวล10ครับ Flame Charge ไป จริงๆก็ไม่ต้องฟาร์มตรงนี้ก็ได้มั้ง เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลา ถ้าไปฟาร์มกับเทรนเนอร์ก็ได้ปะ ได้ Great Ball มาครับ เป็นขั้นเหนือกว่าของโปเกบอล เป็นโปเกบอลสีฟ้าครับ เดินผิด ตรงนี้ก็มี โปเกบอลนะ เป็น Antidote ครับ ยาแก้พิษครับ พีโดฟ คือ ตอนที่ผมเล่นภาค ไว้หรือแบ็กนี่แหละ คือผมเคยใช้ละพีโดฟ ผมว่าจะลองหาโปเกมอนนกตัวอื่นนะ ใช้ดู ไม่อยากใช้นกตัวนี้แหละ คือผมคิดว่าผมจะไม่ใช้โปเกมอนที่ซ้ำกับ ภาคแรกนะครับ อันนี้โปเกมอนธาตุแมลงปะ ถ้าเป็นแมลงแล้วก็น่าจะใช้ไฟเผาได้ง่ายเลยนะครับ เฮ้ยตีไม่เข้าเลย ถึกมากครับ เฮ้ยเราโดนโจมตีแบบ super effective ด้วยนะ กลัวแพ้จัง ก็ โหย ดีไม่ติด critical นะ ถ้าติด critical มาเรานี่น่าจะร่วงเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เป็นเทรนเนอร์ที่ค่อนข้างจะร้ายกาจจริงๆ อ้าว พัฒนาร่างแล้วครับ เลเวล 17พัฒนาร่างเป็น พิกไนท์ เรียนรู้ท่า Arm Thrust ครับ เป็นท่าประเภทต่อสู้ เราเรียนแทนท่านี้เลยนะ ขอเช็คนิดนึงนะครับ โปเกมอนตอนนี้เราก็น่าจะเป็น โอเค เป็นไฟ เป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุต่อสู้แล้ว ก็ใช้ธาตุต่อสู้ได้แรงครับ ตรงนี้มีไอเทมให้เก็บ ไดฮิตครับ ไอเทมเพิ่มอัตรา critical ตรงนี้มีเทรนเนอร์ เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดนิดนึงนะ Fresh Water เอ้ยจริงๆไม่ต้องใช้ Fresh Water ก็ได้นี่หว่าใช้เป็น potion 2ขวดก็ได้ อ่ะตรงนี้ไม่โดนท้าเหรอ อ้าว เดี๋ยวอะไรเนี่ยออก กดผิดนะครับ อ่ะคงไม่มีอะไรก็ข้ามไปเมืองต่อไปเลยแล้วกันนะ Great Ball มีการโทรมาครับ มีการติดต่อสื่อสารมา เป็นแม่แล้วนะ แม่เราถามว่าอยู่ที่ไหนแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ที่ Virbank City แล้ว อ่ะแค่นี้เหรอ อ้าวตรงนี้มีอีเวนต์อะไรครับ เขาบอกประมาณว่าล็อกซี่อย่าพยายามหยุดฉันเลย ก็ทะเลาะกัน เหมือนจะทะเลาะกันเรื่อง เป้าหมายอะไรสักอย่าง เหมือนเขาจะมีเป้าหมายอะไรคนละทางนะก็เลยแยกทางกันอะไรเงี้ย เข้าไปที่ยิมแล้ว ข้างบนนี้มีไอเทมนะ แต่ไปยังไงอะ มันไปตรงนี้ได้ปะ ไปตรงนั้นยังไงอะ ไปไม่ได้เลยสิ เราฮิวโปเกมอนเรียบร้อย ยิม ตรงนี้มีไอเทม ตรงนี้ก็มีโปเกมอนให้ จับ ก็สำรวจนิดนึงนะครับ เราสามารถแลกโปเกบอลกับเกรดบอลได้ Exchange for Great Ball สามารถมาแลกได้วันพรุ่งนี้ด้วย แลกได้วันละครั้งปะ พรุ่งนี้ก็มาแลกได้ ขอสำรวจเมืองนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้มี ซอกให้เข้าไปได้นะ ว่าแต่ยิมอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นทางซับซ้อนนะ โดนโปเกมอนนิดหนึ่งนะ หรือว่าเราจะลองหาจับโปเกมอนด้วยดีกว่านะ เรายังไม่ได้หาโปเกมอนจับสักทีเลยนะ เป็นลิลลี่พับเลเวล13นะครับ เป็นท่า normal นะ เราสามารถใช้ท่า Fighting ชนะทางได้นะครับ ถ้าต่อสู้มันชนะธาตุปกตินะครับ เดินหาโปเกมอนนิดนึงนะครับ แมกเนไมต์ ก็ดีแหละมั้ง แต่ยังไม่อยากจับอะ มี ability study ครับ โอ้โดนผ่า Arm Thrust ดูก่อนว่ามันมีโปเกมอนอะไรบ้าง นะครับ ขอดูนิดนึงนะ แถวนี้ ตรงนี้มีอะไรครับ อ้าว เป็นเทรนเนอร์โดนท้า เป็น วูแบทครับโปเกมอนค้างคาวประจำ เจนแบ็กไวท์ครับ โอเคเรียบร้อย ยังหาโปเกมอนจับไม่ได้เลยนะ ตัวดีๆสำหรับเรา ไม่รู้สิว่าก็ไม่รู้ว่าจะจับตัวไหนเหมือนกัน เอ้าล่วงครับ ตรงนี้ก็ต้องเดินระวังนิดนึง ตรงนี้มี คนอยู่ อ้าว กดผิดอีกแล้ว เหมือนจะเป็นคนทำงานครับ คนทำงานอยู่แถวนี้ แถวนี้มันเป็นโรงไฟฟ้าอะไรหรือเปล่า ตรงนี้มีคนนะ ลงไปคุยนิดนึงนะครับ น่าจะมีเบาะแสอะไรหรือเปล่า อ้าวลงไม่ได้ ไม่เป็นไร ตรงนี้ มีเทรนเนอร์นะครับ แพทแรดอีกแล้ว แต่ผมไม่ค่อยชอบท่าArm Thrust เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันโจมตีหลายฮิตอะผมชอบท่าแบบที่มันฮิตเดียวมากกว่า เนี่ยมันโจมตีหลายๆครั้ง ไม่ค่อยชอบท่าแบบนี้เท่าไหร่ มันค่อนข้างช้านะครับ ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมั้ง ก็เท่าที่สำรวจก็ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าตรงนี้น่าสงสัยอ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เข้าไปเลย เอ้ย มีตัวนี้ด้วยเหรอ ตัวนี้มันค่อนข้างดีเลยนะ มีท่า Intimidate ด้วย แต่ว่าเราเล่นโปเกมอนธาตุไฟแล้วดิ เดี๋ยวมันจะมาซ้ำนะครับ ก็ไม่เอาแล้วกัน อ่ะเจอโปเกมอนครับ เจอโปเกมอนธาตุไฟอีกแล้วแถวนี้โปเกมอนธาตุไฟดีดีเยอะจังอะ ตัวดีๆเยอะเลย ตัวนี้ไม่เคยใช้เลยด้วย ไม่รู้มาจากเจนไหน อ้าวไปไหนแล้ว อ่ะเอา ลุงไปไหนแล้วล่ะครับจังหวะนี้ แถวนี้มีแต่โปเกมอนธาตุไฟอะ ไปไหนแล้ว แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นทาง ตรงนี้มันเหมือนจะมีคนอะ อ่าฮะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ต้อง ตอนนี้โปเกมอนธาตุพิษ ใช้โปเกมอนธาตุพิษไม่เป็นเลยนะเท่าที่เคยเล่นมา เท่าที่เคยเล่นมาไม่เคยใช้โปเกมอนธาตุพิษเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนี่ไง มีที่อยู่ ตรงนี้มี item ครับ Thief ถ้าขโมย item นะอันนี้ถ้าจำเป็นอยู่ เป็น move ที่ค่อนข้างจะ สำคัญนะครับ เอาไว้ขโมย item จากเทรนเนอร์คนอื่นนะจากโปเกมอนตัวอื่น แถวนี้สมดอ้อตรงนี้มาเขามาอยู่ตรงนี้เองคุณลุงคนนี้ เหมือนว่าต้องเดินตามไปปะ เหมือนว่าต้องเดินตามไปนะครับ มันจะมีเบาะแสอะไรบางอย่าง เหมือนเขาก็เปิดไอ้พร่ำบ่นอารัมภบทอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ ข้อมูลสำคัญนะครับแล้วเราก็ไปยืนฟังได้รับอีเตอร์มาครับ อ่ะเหมือนจะต้องตามไปต่อ ลุงนั่นไปไหนแล้วล่ะ เอ้าลุงไปไหนแล้ว เอ๊ะไปไหนแล้วล่ะ ไม่อยู่แถวนี้ใช่ปะ อ้าวกลับไปตรงนู้นแล้วครับ ภารกิจเราจบหรือยัง เขายังจะ อ้าวเหมือนจะเรื่องเหมือนเรื่องมันจะวนซ้ำอะเนี่ย เกิดการวนซ้ำปะ มันน่าจะไม่ใช่เรื่องใหม่ใช่ปะเนี่ย ขอลองดูนิดนึงนะ มันจะเป็นเรื่องวนซ้ำหรือเปล่า ถ้าเขาวนก็จะวนมาอยู่ตรงนี้ มันเหมือนจะวนซ้ำนะ อ่าฮะ มันวนซ้ำใช่ไหม ก็ลองไปเช็คอีกที มันน่าจะวนซ้ำแหละนะครับ คงไม่มีอะไรละ งั้นที่ลองหาจากนี้ก็คงจะเป็น ลองสำรวจเมืองต่อไปนะ ตรงนี้ไปแล้ว ว่าแต่ยิมอยู่ไหนนะ เหมือนว่าหัวหน้ายิมเขาจะลงมาทางนี้นี่ ใช่ไหม ตรงนี้เหมือนมีทางมา ยิม โอเคยิมอยู่ตรงนี้เหรอ ยิมน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ Virbank City โปเกมอนยิม หัวหน้า Roxy ครับ Poison Day Poison State เป็นยิมธาตุพิษนะ เป็นยิมธาตุพิษ แต่ว่าผมยังไม่มีโปเกมอนเอาไปชนะธาตุพิษได้เลย งั้นขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ก็เป็นการเดินทางเข้ามาสู่เมืองแล้วก็มาสำรวจเมืองนิดหน่อยนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ